น่ารักไหมคะ อันนี้ไซส์ L นะคะ ถักขายค่ะ สนใจสั่งจองได้นะคะ สั่งจองได้ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง เสื้อคอกระเช้า คนแก่ก็ใส่ได้ คนแก่ก็ใส่ได้ คนสาวเด็กวัยรุ่นใส่ได้ ถ้าระบายคอแล้วมันจะดูน่ารักค่ะ ถ้าไม่มีถักระบายคอก็คือเสื้อคนแก่ ถ้ามีระบายก็จะเป็นเสื้อของสาวๆหรือว่าวัยรุ่นใส่ เอาไว้ใส่เล่นน้ำสงกรานต์ก็ได้นะคะ อันนี้สีโอโรสค่ะ สนใจสั่งจองนะคะ ตัวละร้อยแปดสิบเองค่ะ